ฮะ มื้อนี้ก็ได้มาเข็นไม้ ไม้หยังใหญ่นี่ ไม้หยัง ไม้สะแบงคือไม้อีหยังนี่ ไม้กระบากบ่ เออ ไม้กระบากนาเนาะ ไม้กระบากนา ญาติโยมเพิ่นถวายให้หลวงพ่อวัดบ้านตำแย หรือว่าหลวงปู่อำคา ก็เลยได้มาเอาต้นใหญ่เด้ หลายท่อน ก็มีพ่อใหญ่วัด พ่อใหญ่ตา น้องชายเพิ่น แล้วก็พ่อใหญ่หยังก่อนนี่
พ่อใหญ่เที่ยงบ่ครับ
เออ
แม่นอยู่
พ่อใหญ่เจ้าชื่อหยังเกาะ พ่อใหญ่พ่อใหญ่เที่ยง
เห็นบ่
เออ ผู้ว่าที่ผู้สมัคร <laughs> ก็ได้มาเข็นเอาครับ ครูบาหมู คุณเอือง แล้วก็ผมเอง พระนิยม หรือว่าครูบาพระ ไกลเติบอยู่เด้เนาะ
ไกลเติบ
ก็ประมาณครึ่งกิโลได้ จากวัด นี่ไม้ก็ถือว่าท่อนใหญ่ เออ เป็นแนวนี้ เอาขึ้นแล้ว ทางไปเคียนคำ
พ่อแม่
เออ
พ่อใหญ่ลาน ผู้ซอยก็บ่มาซอย
พ่อใหญ่ลานไปพุ่น ไปพุ่น ข้าเพิ่นมีแนวซอยเหลือ
ผู้ซอยมาไป
ไปหาพ่อใหญ่วัดพุ่น เพิ่นอยู่พุ่น ข้าเพิ่นให้ยกหยังไป เจ้าสิไปไสนี่ ไปซื้อเนื้อบ่ บ่ ว่าจะไปซื้อเนื้อ รถเด้อ โรงแรมนี่เนาะ
แม่นครับ
มันเจ๋งบ่เนี่ย
เขาอันนี้อยู่
ฮะ ก็มีคนเข้ามาอยู่แม่นบ่
มีครับ
คือเจ๋งเนาะ บ่มีการปรับปรุง บ่มีการตัดหญ้าตัดหญ้าเลย
แล้วอันนี้นี่
หึ